ใครช่วยนะครับ จะลากเข้ากระชังเลยนะครับ อ้าวมีแรงลากลากไป
แต่เย็นมากนะครับ
เข้ายาก
เข้าป่าหญ้าไปแล้วครับท่านผู้ชม
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอาออกครับออก
อ้าว เออยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห
มาครับผมที่นี่ครับ ครัวฟ้าใสนะครับ
โอ้ไม่มีใครเขาอยากมาหรอกปลามันเงียบแต่ผมมาแล้วไม่เงียบเลยเหล้าไม่ได้กินเลย
ไม่มีเวลากินเหล้าเลยครับผม
ซื้อเหล้ามาตั้งโชว์อย่างเดียวเลย อ้าวหมดแรง อีกแล้ว
มาแล้วครับ
อีกแล้วหมดแล้ว เฮ้ยเพีย
อื้อหืออื้อหือแรงดีจริงๆครับ
โอ้โห
จระเม็ดนะฮะจระเม็ด นะครับสวบเข้าไป ผมไม่ช่วยนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ช่วยผมเลย
อืมทำมึงสองตัวเนาะ อ่ะผ่าน คนเดียวพอ